อ้าว เสริมสวยให้คุณนาย เสริมสวยให้คุณนายแล้วนะคะ ฮ้อน เดี๋ยวเอาพัดลมก่อน
อืม
เดี๋ยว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 
เวียวเวียว
ฝนอ่อยหมดแม่หมดแม่เองอะ
ไอ้เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
หนาว อืม
หนูฮ้อนหนูฮ้อนหนูฮ้อนยายหนาวหนูฮ้อน
หนาว อืม
เหงื่อปุ๊เหงื่อปังนะเนี่ย
อืม
เหงื่อปุ๊เหงื่อปังอ่ะหัว ไปตัดเก่าใหม่
ใช้ฟันกับไหม อันไหน
มันหักทับหลังคาเฮือนไอ้ไก่
อย่าใช้เกี่ยวฟันนะ
จ้างมันนี่
เดี๋ยวจ่าวันตกกัน
จ้าง เสริมสวยให้คุณนายนะคะเสริมสวยให้คุณนาย เสริมสวยให้คุณนายหลงรัก ฝนก็อ่อยมดเม็ดมดเม็ด
จ้า อะไรใจดี
เนี่ย
ฟันบน
อ่ะ อันยังนะมาอันยังนะมา
เป็นสีสีสีส้ม
อ่า
วัดไปบุกนะ
เออ เพิ่นเป็นหยังเพิ่นเป็นหยัง
อืม
อืม
เรื่องที่เกี่ยวว่าฟันเดี๋ยวนี้
อันนะคะมันใครได้สตังค์
อืม
มอยก็มอยหัวปุ๊หัวปังอยู่เนี่ย หัว หัวปุ๊หัวปังเนี่ย แต่เช้าเลยอ่ะ บ่จ้างมันมันจะมาเยอะ จ้างมันมันไปมา
นั่งการจ่องเจ้าเลย
เขาไปส่งโรงเรียนส่งลูกเขาโรงเรียนกลางจ้องแล้วฝนมันลงอ่ะ
คำนี้
ฝนลงสักคืนเนี่ยเนี่ยเช้านี้ก็มาลงอีกแล้วมันย่างไว้แป๊บเดียวเนี่ย
ไปเลย
ย่างไว้แป๊บเดียวลงอีกแล้วเนี่ยหันเลย เห็นไหมคุณแม่เห็นไหม คุณนาย คุณนายคุณนาย มันดีไม่อยู่ดีไม่อยู่เนี่ย มันไม่อยู่เนี่ยเป็นอย่าง อืม อืม
bên đâyวันเนี่ย
วันอังคาร วันอังคารนะคะคุณแม่ คุณแม่อังคารนะคะคุณแม่อืม มีตะกิ๊บแวดหัวเลย เอากินเข้าไป เพิ่มพลัง เพิ่มพลังกินเข้าไปเอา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  ฝนก็ตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ เกือบบ่มีไผพอยายแล้วนะเนี่ย เกือบหัวคว่ำลงนี่แล้วหัวคว่ำลงนี่แล้วคอหักเลยเนี่ยมือเปลือดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปลือดลงเนี่ยยายที่ว่า
อืม
ศอกก็เลยมาโดนเนี่ยโอ้ย เกือบคอหักตายไว้ไว้มาพอยายเลยเด้อ
เออ อืม
โอ้ยจะได้หาคนใหม่เลยเด้อ ฮ้อน มันร้อนมันร้อนคุณแม่
อ่ะ
ก็คนไปฟันก็ไม่ไม่เจ้าเนี่ยมันเหือปุ๊เหือปังอ่ะ นอน ฝนตกจะได้เปลี่ยนเสื้อตัวใหม่แล้วกันเนี่ย มันฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายหลายคุณแม่ก็ดื่มเข้าไปนี่ใส่แบนแล้วเด้อใส่แบนแล้วเด้อเนี่ยใส่แบนเข้าไปแล้วนะ มันจะได้อิ่มอิ่ม
แล้วฝนตกเลยเนาะ
เออตกก็ช่างมันเฮาไม่ได้ไปทางใด เฮาไม่ได้ไปทางใดตกก็ช่างมัน
อืม
กินแล้วก็นอนรับตดรับตด อืม
เออกับพันเลยบอกไปแหละหนาว
ปิดยังไงบนห้อนอ่ะอ่ะ
อืม
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว ห้อนเหือปุ๊เหือปัง
ยังงั้นเลยแต่ตะกร้าเลยน่ะ ไม่ว่าติ่มตะกร้า เออ
อยู่ไม่ได้เนี่ยกินเข้าไปเนี่ยกินเข้าไปเนี่ย เนี่ย
เอออะไรโมนามาน่ะนั่นแหละ
กินเข้าไปเนี่ยกินเข้าไปอยู่ไม่ได้เนี่ยอยู่ไม่ได้เนี่ย
อืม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 
เนี่ย เนี่ย มีคนเอามาให้กินเนี่ย
อืม
นี่เขาเรียกลูกอะไรยังเนี่ย ลูกอะไรยัง ไข่ยังไข่ม่อนนะ
อืม เออมันยังไง
เขาเรียกลูกไข่ม่อนหรือลูกยังเนี่ย ลูกยังเนี่ย
มันยังไอ้โมนามาจ้ะ
เออเนี่ยเขาเรียกลูกอะไรยัง ไข่ม่อน อันนี้ไม่ใช่หูเรื่องเขาขายแพงหรือมันยังไงในกาดเชียงใหม่น่ะ
ยังไงนี่มันว่า
กาดเชียงใหม่น่ะเขาขายกันน่ะแพงลูกนึงอ่ะแพง
ยังไงนี่มันว่านะ
เดี๋ยวนู้นวันนี้นะ
เออมันไม่ได้เหยได้ด้วยเออมันไม่ได้
เออในแพะในป่าคุณ
อืม ข้าจ้ามันดูคนหูคนจัง
เออนกเอี้ยงว่านกเอี้ยงว่า ไม่เคยเห็นมันมานี่นกเอี้ยงมันมาซ่องหากินว่า เจ้าจ้าเจ้าจ้า เจ้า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  เอานกมาเลี้ยงมายาย ยายนกปากเหลืองนกปากแดงมาเลี้ยงเจ้าเจ้าเจ้าจ๋าเจ้าจ๋าเจ้าจ๋าดู ไม่เคยเห็นนกอันนี้มาดูนั่นนั่นนั่นไปละไปละมันไปบ้านทุนละ ไปละข้ามหัวมันเตียวอ่ะมันใช่บินมันได้สงสัยเป็นลูกนก เจ้าเร็วมันห้องเจ้าเร็วเจ้าเร็ว
ยัง
นกนกแก้วปากเหลืองน่ะ แก้วจ้าน่ะเจ้าเร็วเจ้าเร็วมันห้องอ่ะตะกี้
อืม
เมื่อก่อนมันเตี้ยวขามหัวไปพูดเนี่ย
เดี๋ยวมันมานะพี่
มันมาหากินนะก้าฝนตก
นก
ไม่ใช่บ้านเฮามันไม่ได้พ่นยาเนี่ยที่อื่นเขาพ่นยามันไปไม่ได้ไปกินแมงที่อื่นไม่ได้มันเป็นยา
ใจใจนกกับพูดเลยนะ
อืมปากเหลืองๆอ่ะมันห้องเจ้าจ๋าเจ้าจ๋าน่ะ
เออ
ว่ามันขามหัวไปพูดน่ะ ที่อื่นเขาพ่นยามันอยู่ไม่ได้มันก็มาเนี่ยแกบ้านเฮาไม่ใช่พ่นยา
อืมนกเองเนี้ยนกเองคำ
อืม ที่อยู่หลังควายเกาะหลังควายน่ะปากเหลืองๆน่ะ
อืม
เอ้า
เออนะนกเองนกเองคำ
เออ มันห้องตะกี้นี่เจ้าเร็ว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 
<laughs> เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
เออมันห้องตะกี้เนี่ยเจ้าเร็วเจ้าเร็วอ่ะ เอาเอาเอามาแล้วก็ไปคุณแม่ไปแล้วเด้ออย่าไปแฮมกิน ไปแล้วนะคะไปแฮมกินนะคะ